ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับกับผมนายกล่องส้มเดิมวันนี้จะมาเล่นเกม Good Bye World เวอร์ชัน Demo นะครับ ก็เป็นเกมที่ผมเจอใน Steam เนาะในช่วงที่มีกิจกรรมที่เขาเปิดให้ผู้พัฒนาเกมเนี่ยเปิด demo ของตัวเองมาเกมเปิด demo เกมเนี่ยเขาออกมาให้เราเล่นกันนะครับ ก็ผมไปเจอมาเนาะก็เลยหยิบมาเล่นเกมนี้ก็เป็นเกมเกี่ยวกับ เหมือนเขาบอกเป็นเกมแนว puzzle แล้วก็พูดคุยกับคนนู้นนี่คนนี้ครับ ก็คอนเซ็ปต์ภาพก็น่าสนใจมากก็เลยลองมาดูครับโอเคเราจะมาลองเล่นกันเลยเนาะมา โอ้เงียบๆแล้วนะขออภัย ที่เมาส์มากระแทกนะครับ โอเคมา เมื่อกี้มีเลขหนึ่งนะ มันมีโง่บางคนอยู่ในโลกนี้ที่ซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงของเขาเอาไว้อะ พวกเขาคิดว่าถ้าเกิดบอกความจริงกับพวกเขาไปแล้วก็ผู้คนก็คงคิดว่ามันน่าอายมากเลยนะ หรือบางทีก็คิดว่าเธอเป็นบ้าไปแล้วพวกเขาบ้าไปแล้ว ใครครับเนี่ย แล้วพวกเขาก็ไม่อยากจริงอะไรพวกนั้นหรอกนะพวกเขาก็แค่โกหกนะ เป็นเวลานานมากเลยนะมันมี Most of the time ก็หลอกเวลาเลยที่พวกเขาอ่ะไม่สลับพอนะ พวกเขาก็ จบลงที่ ความจริงที่ว่าสถานที่เนี้ยผู้คนอ่ะต้องสังเกตหน่อยนะ สำหรับฉันแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่มันค่อนข้างน่าอายที่สุดก็ที่ใครสักคนจะทำได้ก็คือ ตึง Good Bye World นะครับ โอ้เพลงผมชอบนะ <laughs> เกม by Yo Fuji นะครับ Yo Fuji มา Music by O ไอออยกักผมไม่รู้ว่าจะแยกยังไงน่าจะออยกักมั้ง Support by Fire High Work นะครับก็เป็นชื่อของผู้จัดจำหน่ายเนาะ ผมว่าคอนเซ็ปต์เกมค่อนข้างน่าสนใจนะผมอาจจะซื้อมาเล่นให้ดูเนาะ ถ้ากูเกมมา มาสที่ 2017 นะครับ 4 ปีก่อนหน้านั้น ทั้งช้างแล้วก็คานิจัง พวกนั้นยังเรียนอยู่ที่มหาลัย ที่ไหนไง power อุ้ยเหี้ยเซ็นเซอร์ซื้ออย่างงี้ให้ด้วยไอ้สัตว์ เดี๋ยวโดนอย่างงี้ โอเค move ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ jump เบรกบ๊อบเอเซ็กเซ็กบ็อกโอเคครับ move cursor โอเค โอเค มาอันนี้ก็จะเป็นเกมในเกมอ่ะ A B การ์ดโอเค มาเซ็กเอ็งสกิมโหมด โอเค กด A ปุ่มอย่างนี้เฮ้ยผมว่าเกมมันทำมาสำหรับ Nintendo ด้วยงั้นอ่ะ โอเค มาเริ่มกัน โอเคครับ เดินโดดนี้ โอเค ใช้เงินได้ครับ นี่อะไร โอเคทำลาย ทำลาย โอเค สร้างบล็อกครับ โอเค โดด โดด มีสกูอยู่ข้างหน้าระวังอ่ะ ตาย โอเค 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 let's go let's go เราทำอะไรกับสกูได้มั่งหรือว่าเราแค่หนีอย่างเดียว โอเคกด A ทำลายครับ ปุ่มค่อนข้างสับสนนิดนึงเนาะ โอเค สร้างครับ แล้วก็ โดด โดด มีกูอยู่ข้างหน้าระวังนะ โอเค เรารอให้มันไปทางนู้นครับ รู้สึกเหมือนพอเรากดอย่างนี้มันจะหยุดเวลาให้นะ ชึบมา ปุ๊บเรียบร้อยทีนี้ไม่ต่ออย่างนี้แล้ว โอเค โอเค โลขอโลหน่อยครับ รู้สึกเราจะโลได้แค่นี้ครับ โอเค แล้วก็เราโลได้แก่พวกที่อยู่ข้างหน้าเราเนาะ โอเค มา เนี่ยถ้าอยู่ข้างบนไม่ได้ครับ ต้องอยู่ตรงนี้ ทางนี้ โอเค เราต้องขึ้นข้างบนครับ โอเค ตรงนี้ โอเค โดด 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 โอเค โอเคครับ เราได้กุญแจ โดดขึ้นไปหน่อย โอเค ตรงนี้ก็วาง วาง แล้วก็ กด นี่ครับ วางจบ โอเค ได้ละ โอเค ผ่าน น่าเป็นมินิเกมในเกมนี้นะ เย่เย่ไปแล้ว เฮ้ คราวนี้ คุยยังได้ยังอ่ะ คุยอะไรเหรอ ฉันแค่อยากจะสร้างเกมฉันมีความสุขกับอะไรพวกนั้นน่ะ แต่ฉันก็รู้นะว่าฉันทำไม่ได้หรอกด้วยแบบเนี้ย การพูดคุยกันเนี่ยมัน โคตร ไม่มีอะไรเลยโคตรไม่ง่ายไม่ได้เลยช่วยอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ฉันอยากจะรู้นะ มันมีความหมายด้วยหรอในการโต้เถียงอะไรกันพวกนี้หรือการคุยอะไรพวกเนี้ย เพื่อจะเรียนรู้ในการทำงานร่วมกันเป็นทีม พวกเราทำงานเพื่อที่จะส่งประกวดนะแต่ว่าการชนะก็ไม่ใช่สิ่งที่พวกเราต้องการหรอกนะถูกต้องไหม ฉันรู้นะ แต่ว่า ฉันอยากจะเข้าประกวดอะ ด้วยผลงานที่เยี่ยมไปเลยอะแต่ว่า ขอโทษนะ ฉันมาเพื่อ ช่วยเหลือ โอ้ฉันค่อนข้างยุ่งอยู่ตอนเนี้ยนะรอสักแป๊บหนึ่งได้ไหมอะฮะ โอ้ได้ค่ะ โอเคเลย ขอโทษนะ ยังไงก็ตาม นั่นเป็นปัญหาเลยนะว่าเกี่ยวกับการทำงานร่วมกันเป็นทีมน่ะ ไม่คิดจะแก้ไขปัญหานี้ด้วยการพูดคุยอธิบายอะไรกันสักหน่อยเหรอ ก็ได้ เนี่ยพวกเนี้ยเรียกว่า Pixel Art Graphic นะ ก็เหมือนกับภาพทั่วไปใช่ไหมอ่ะที่เหมือนแบบรายละเอียดมันค่อนข้าง แก่ๆอ่ะใช่ไหม อืม ฉันไม่เห็นว่ามันจะมีผลในการทำความเป็นให้มันเส้นเลย เธอต้องเริ่มใหม่รอบนึงว่ามาใหม่ในสกายที่ฉันขอไปเข้าใจไหม นี่หยุด เอาไอเดียของเธอมาให้ฉันได้แล้วนะ เห็นไหมเป็นไปไม่ได้หรอก แล้วมันจำเป็นต้องเป็น pixel art ด้วยเหรอใช่ เออ ก็โอเคนะ ขอขัดจังหวะนิดนึงได้ไหมอ่ะ อืม ฉันคูมาเกะฉันเป็น นักวาดแล้วก็เป็นดีไซเนอร์ด้วยนะเป็นนักออกแบบด้วยนะ ฉันไม่คิดว่าพวกเรา ฉันไม่คิดว่าพวกเราเคยคุยกันมาก่อนหรอกนะ น่าจะ วีคอวี เพราะพวกเราอยู่กันคนละคอร์สอะนะ เธอเป็นหนึ่งในคนที่ชนะการประกวดใช่ไหมคานิซังใช่ไหม อ่าใช่ เธอนี่ดูเหมือนใครสักคนหนึ่งเลยนะที่เป็นคนที่ชอบสร้างพวก pixel art ใช่ไหมเนี่ย แล้ว ให้ฉันจัดการเอาไหมอ่ะ ศาสตราจารย์ มันจะไม่เป็นไรใช่ไหม ถ้าเกิดเปลี่ยนที่กันแล้วก็ให้ผมแล้วก็ให้ฉันมาช่วยเหลือตรงนี้แทนอ่ะ ถ้าเกิดทั้งคู่ยอมรับกันได้ก็ไม่เห็นก็ ทำไมจะไม่ล่ะ ฉันเห็นด้วยนะ ฉันอาจทำงานร่วมกับ คนแบบคามี่ไม่ได้แล้วอ่ะ จริงๆฉันก็อยากจะทำงาน pixel art ด้วยอ่ะ แต่ว่าทีมของฉันก็ ไม่เอาด้วยเพราะว่าเขาบอกว่าสกายเนี้ยมันเก่าเกินไปอ่ะ คราวนี้ เธอคิดว่าอย่างไงล่ะ ทำได้เหรอ ฉันค่อนข้างแน่ใจเลยนะฉันทำได้นะ โอ้ การช่วยเหลือของฉันก็แค่ว่าจะมาช่วยเหลือเฉยๆนะ มันควรจะมีงาน simple ใช่ไหมอะที่เป็นดอทสกายนะรู้ไหม เอางี้ไปดูแล้วก็ตัดสินใจเอาเองนะ ถ้าเกิดฉันมี skill ที่เธอกำลังตามหาอยู่แล้วก็ นั่นแหละก็เป็นที่เราสร้างเกมขึ้นมาด้วยกันยังไงล่ะ โอ้ การพบเจอสองสาว อุ้ยทำไมภาพมันเลือนราง2 April 2021 เมษายน 2021 หลังจากที่พวกเรา เรียนจบจากโรงเรียนพวกเราก็ไม่เคยที่จะ ทำงาน full time ตลอดเลยอ่ะคือทำงานแบบเต็มวันอะไรเงี้ยครับ ก็ตัดสินใจที่จะมีชีวิตอยู่ด้วยการสร้างเกมด้วยกันอ่ะ แต่ว่าความเป็นจริงอ่ะมันโหดร้ายนะ ในตอนที่พวกเราจะใช้เวลาในการสร้างเกมนั้น เวลาของพวกเราส่วนใหญ่ก็ถูกทำงานกับพาร์ทไทม์อ่ะ เล่นเกมอยู่แล้วน้อง ไอ้ เหมือนมันเป็นมินิเกมเนาะ เหมือนถ้าเราเล่นชนะแล้วเราก็จะ ฉันชอบทะเลนะ กลิ่นเค็มๆมันทำให้ฉันรู้สึกดีมากเลยล่ะ ก็บล็อกทรายอ่ะทำให้ ทำลายไปก็ไม่ได้อะไรหรอกนะ แล้วก็มันจะร่วงด้วยถ้าเกิดไม่มีอะไรมา support มันอ่ะ โอ้ยไม่นะบล็อกทราย โอเคบล็อกนี้หันได้อ้าร่วงชิบหายละ โอเคขุดทรายครับขุดทรายทราย เรียบร้อยแกไปหนึ่ง เอ้ยร่วง โอ้ยากว่ะคือผมไม่ชินกับการกดกระโดดแบบครึ่งครึ่งหังนี่ครึ่งอ่ะงานหลอกครึ่งอ่ะ โอเคครับจึ๊กจึ๊กจึ๊กค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆขุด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  โอเค แล้วก็ขุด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 โอเคได้ละ โอเคครับตรงนี้ก็โดดขึ้นขึ้นขึ้น โดดเชฟ ขึ้น ตรงนี้โดดยากนิดนึงครับ ชึบชึบ ชึบได้เว้ย โอเคเรามี3บล็อกพอดีเลยเนาะ น่าจะพอสร้างทางไปเกาะได้โอเค มา สร้างทางโอเค ชึบอ่ะเผื่อทำลายโอเคครับ <laughs> โอเคมาโดดขึ้นโดดขึ้น โอเคผ่านแล้วโอ้ผ่านแบบไม่ต้องเสียแต้มเลยเว้ย เขาได้มีการพัฒนาขึ้นนะในการเร่งนะ เย้เย้เย้ เฮ้ โอ้สวัสดีค่ะบอส เป็นไงมั่งคะ นี่เธอทำอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ก็แค่เล่นเกมเองค่ะ ไอ้โง่ เอา ทำงานสิวะ ไอ้ทำไมก็กูเดือดกูดันเฮ้ย ฉันคิดว่ามันมีบางอย่างที่ฉันคิดว่าฉันอาจจะมีอะไรลืมอะไรเรากำลังสัมภาษณ์นะ ฉันไม่คิดเลยว่าเธอจะไร้ประโยชน์แบบเนี้ย ขอโทษค่ะ เป็นไรอะฮะ ก็คุณบอกว่ามันแบบทำตัวง่ายๆก็ได้ตอนที่ไม่มีลูกค้าอยู่อ่ะ ฉันคิดว่าบางทีฉันควรที่จะเล่นเกมสักหน่อยอ่ะ อย่ามาหาข้ออ้างนะเว้ย ให้ตายเหอะ ฉันไม่สนหรอกนะว่าแกจะได้เก่งโครงสร้างเกมหรืออะไรก็ตามอ่ะ ให้มัน make sense หน่อยเข้าใจไหม โอ้ยเก็บอะไรแบบนี้มากเลยนะเอาจริงๆนะ นี่เธอรู้ไหมว่าผู้คนแบบเธออ่ะถูกเรียกว่าอะไรอ่ะ อะไรอะ Social Misfit ไม่เข้าใจอะไรวะ ฉันรู้สึกแย่มากเลย ฉันควรจะทำยังไงดีกับช่วงมีฉันมีช่วงเวลาแบบนี้ อ๋อนั่นมันถูกต้องแล้ว ต้องคิดถึงแมวเข้าไว้ แมว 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 น่ารัก ดีขึ้นเยอะ โอเค ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ เอาเฮีย เกมเธอขายไม่ออกใช่ไหมอ่ะ เธอไม่มีเงิน เธอถึงได้มาทำงานอยู่ที่นี่ใช่ไหมอะฮะ ไม่ได้สังเกตหรอกว่าเกมอ่ะขายไม่ออกเพราะว่า มันกูสร้างโดยไอ้ขี้แพ้อย่างเธอใช่ไหมล่ะฮะ โอ้เช็คทำไมผู้จัดการพูดขนาดนั้น ฟังอยู่หรือเปล่าฮะ พอแล้วค่ะ นั่นคำพูดของฉัน ก็แค่ไล่ฉันออกแล้วก็หยุด ตะโกนได้แล้วค่ะ ทางนี้จังนั้น ไม่เคยทำงานที่เดียวอะไรพวกนั้น มันเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำไมเธอถึงดิ้นรนที่จะมีชีวิตรอดขนาดนี้ ก็แปลกเนาะ คือ อาจจะเพราะเป็นสังคมของญี่ปุ่นหรอมั้งอันนี้ผมก็ว่าน่าจะใช่แหละ เพราะสมมติว่าถ้าเราอยู่ช่วงพักเราก็คงจะได้เล่นเกมได้ทำนู่นทำนี่เพื่อผ่อนคลายสมองนะ ผมว่าสมัยเนี้ย คนที่เป็นเจ้านายเจ้าคนนายคนอ่ะคือน่าจะรู้กันแบบ ลูกน้องมีความเครียดมีความอะไรพวกนี้ก็ต้องระบายออกมามั่งก็คือให้เล่นเกมเนี่ยแหละอาจจะเป็นทางที่ดีที่สุดแต่การที่เล่นเกมในเวลางานนี่ก็ไม่สมควรเนาะอันนี้ก็ฝากเอาไว้โอเค ในวันข่าวในวันต่อมา ทุกครั้งที่ฉันสร้างเกม ทางนี้จังก็สูญเสียความมั่นใจไปทีละเล็กทีละน้อย เป็นเหตุผลที่ง่ายมากเกมของพวกเราอ่ะไม่ ขายไม่ออกอ่ะ แน่นอนมันรู้สึกแย่มาก โอ้ยเกมขายไม่ออก มันไม่ให้ขายหรือขายไม่ออกนี่แหละมีสองอย่างครับอันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ผมใช้คำใช้แนวว่าขายไม่ออกน่าจะดีกว่าอุ้ยมืด โอ้ค่ำ ค่ำ ถ้าอย่างเงี้ยมันมืดนะ น่าจะมีของอุ้ยเฮียจอยดิฟ ดูให้ดีรอบๆต้องไปทางขวาฮะ เขาบอกว่าดูให้ดีก่อนที่จะขยับเขยื้อนด้วยประมาณนั้น โอเคผมเข้าใจผมรู้ละ โอเควางครับ โอเคโอเค โอเคครับเราต้องไปทางนี้นะ โอเค ปุ๊บ โดหินมา แล้วก็จะไปทางนู้นได้เนาะ โอเค เอ๊ะไม่ได้ฮะ ผมขอ ดูก่อนนะ แอบยากละเริ่มยากละ ตรงนี้ ถ้าเกิดเรากึ่งตรงนี้อ๋อเออกึ่งตรงนี้ได้ ก็วางนี่โอเคเรียบร้อย ลงไปไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่รู้ลงมาแล้ว ทางนี้ฮะ ชึบ โอเคมีหงามตรงนี้ไม่น่าไปได้ฮะ โอเค ตรงนี้โดดโดด โอเคเราต้องใช้เทคนิคเดียวกันตอนที่เรามาทางนี้นะ ถ้าอย่างนั้น โอเค มา ผมว่าผมน่าจะพอได้ละโอเคพอทางนี้ โอเค แล้วก็วางนี้ดึงตรงนี้ออกมา แล้วก็สร้างใหม่ครับโอเคเรียบร้อย มา โอเค มืดมากเลยฮะ โอเคครับ ชึบชึบ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเกือบ ชึบ เฮ้ยทำไมผมว่ารู้สึกมันสโลว์แปลกๆอ๋อก็มีกุญแจด้วยโอ้กุญแจอยู่ฝั่งนู้นแน่เลยอ่ะ โอเคกลับไป โอเคเกินไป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  โอเคกูยังเสียหนึ่งหิน โอเค โอเค ผมว่าใช้ปุ่มไอ้อนาล็อกน่าจะดีกว่า โอเค ได้มาเต็มที่เลยตอนนี้ ขอดูกันครับว่าทางไหนน่าจะขึ้นง่ายกว่ากันน่าจะทางขวาขึ้นง่ายกว่านะ โอเค ได้เพิ่มมาอีก4ก้อนน่าจะข้ามกันได้แล้วครับ โอ้ puzzle อันนี้ก็ออกแนวยากๆเหมือนกันนะ เนี่ยผมว่ามันแหลกๆนะหรือว่าผมเดินกดเดินช้าได้วะ ก็ไม่นะ เกมน่าจะแหลกครับ เนี่ยผมเริ่ม slow แล้ว โอ้ผมไม่คิดเองด้วย ดึงอย่างนี้ออกมาครับ ก็วางจบ งัว แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดนะฮะ จะถามว่าถ้าน้องเนี่ยคือเกมที่น้องสร้างจริงนะ ถามว่ามันน่าซื้อไหมมันไม่ค่อยคือ puzzle มันดีนะ แต่ผมว่าความง่ายความอยากได้ผมมันไม่ค่อยมีเลยแหละจริง หูทำลายได้ด้วย โอเคเสี่ยงกันหน่อย ไม่เสี่ยงก็ไม่ใช่ผมแล้วครับ ได้กุญแจละ เอากลับไปด้วยครับ โอ้นี่คือใช้คิงไปเลยนี่ว่าตรงเนี้ย ต้องระวังนะเนี่ย ผมว่า puzzle คือเขาบอกว่าเกมเนี้ยมันมี puzzle 12 ตัวครับ คือมี2 chapter ก็คือเล่น12 รอบผมว่ามันต้องยากมากแน่หลังๆอะ น่าจะเล่นไม่ไหวอะ เริ่มกลัวแล้วไอ้เหี้ยนี่หากยัง demo นะนี่คือแบบจะจบแล้วเนี่ย โอเคมา ปึ๊บปึ๊บโอเคดึงออกมาปึ๊บปึ๊บเดินเดินเดิน ปึ๊บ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 ไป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 ต่อ ชึบชึบ ชึบ ชึบ ดึง โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ขออย่างเดียวครับ อย่ากลายเป็นพอเย้ เย้ เย้ เฮ้ยเอา ต้องสร้างอีกเหรอ ผมว่าพอ เรียบร้อย เช็คเค puzzle แค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับผมเป็นนักแก้ puzzle ไง เย้เย้ คู่แข่งมันด่านยาก เฮ้ยนี่ครั้งนี้จัง ทำไมเธออยู่ที่นี่อ่ะ นี่กำลังกลับบ้านนะ ฉันคิดว่าเธอมีงานซะอีกนะวันเนี้ยก็นะ อืมฉันออกแล้วอ่ะ ไม่ใช่เพราะฉันหรอกนะ อีกแล้วเหรอ ก็อย่างที่ฉันบอกอ่ะ มันไม่ใช่เพราะฉันนะ9 ถึง 5งานอ่ะ เจอสังคมหมดเลยอ่ะ อืม อ่า เธอรู้สึกตัวไหมเนี่ยว่าพวกเราอ่ะอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่แล้วอ่ะใช่ไหม รู้ใช่ไหมเนี่ย อืม ฉันรู้นะ ฉันจะหางานใหม่ที่ดีๆกว่านี้นะ ยังไงก็ตาม ฉันอ่านสคริปต์ของเธอแล้วอ่ะ เป็นไงมั่งอ่ะ เนื้อเรื่องเกี่ยวกับช่วยเหลือเจ้าหญิงจากจอมมาร ใช่ไหม ก็คลาสสิก story ที่คลาสสิกดีนี่ ก็นะตอนนี้นะ ใครอยากจะช่วยเจ้าหญิงจับไปจัดจอมมารมั่งล่ะถามจริง ถ้างั้นทำไมเธอถึงถามอ่ะ ก็เหตุผลง่ายๆ Having a goal die halfway ถ้าเกิดให้ตัวหลักตายในระหว่างทางแล้วก็พล็อตมันก็จะควิสไงล่ะที่ไหนสักที่แล้วก็เหมือนมีไอเดียแปลกๆโผล่ขึ้นมา เราต้องการไอแบบนั้นน่ะเพื่อให้ผู้คนเป็นที่พูดถึงในประมาณเนี้ย ให้ผู้คนพูดถึงอย่างนั้นเหรอ อะไรนะฉันก็ที่จะคุยเกี่ยวกับ ส่วนของ gameplay มั่งแล้วแหละ ในบทที่ secondary to the plot ในส่วนที่สองของพล็อตเนี่ย คณิจังแต่ว่างั้นเป็นไอเดียของเธอนะ เธอบอกว่าเธออยากจะสร้างเกมที่ ซิงอยู่ไอเนี้ยสร้างเกมที่มันเกี่ยวกับ storyline พวกนี้ไม่หรอที่มี storyline ที่ดีอะไรวะเนี้ย ใช่ฉันพูดนะ แต่ว่ามันไม่หมายความว่า but what is the meaning of her new this way แต่ก็มันก็ไม่หมายความว่ามันจะมาแบบนี้ได้นะ ทำเกม old school เก่าๆแบบเนี้ยมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่คาดเดาได้ถึงตอนจบเลยแหละ พวกเรา won't we be creating a game that นี่พวกเรากำลังสร้างเกมที่มันไม่ได้ให้คุณค่าอะไรเลยนี่นะ อย่าบอกนะว่า เธอจะบอกให้พวกเราเริ่มใหม่แล้วเหรอ Drawing Education สนใจหน่อยสิ เนี่ยหมายความว่ามันไม่หมายความว่าแบบมันจะไม่คุ้มค่าหรืออะไรหรอกนะแต่ว่า ฉันไม่รู้ฉันไม่คิดหรอกนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอตอนที่สร้างเกมในส่วนในการสร้างเกมครั้งที่อดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะ แต่ก็แน่นอนสิ ตอนเนี้ยมัน ให้ผลแล้วมันแตกต่างไปแล้ว หลังจากที่พวกเราสร้างเกมอย่างมืออาชีพแล้วก็ คณิจังก็ เริ่มที่จะเปลี่ยนไป เฮ้เปลี่ยนไปยังไง จบแล้วครับ ขอบคุณที่เล่น Demo นะพวกเราหวังว่าจะเอางี้ไง ว่าคุณจะเอาลงตะกร้าไว้นะหรือก็ติดตามไว้ใน full version จะประกาศเร็วๆนี้นะ โอเคน่าเล่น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 ถือว่าน่าเล่นเลยครับไฟไฮเวิร์กนะฮะ โคเลฟาฮาไฮ โอเค ก็สนุกดีเนื้อเรื่องน่าสนใจครับถึงแม้จะ คือผมว่ามันทำให้น่าติดตามนะว่าทำไมคือน้องคานิเขาเป็นอะไรเขา คือผมว่าสังคมอะส่งผลกับน้องเขาด้วยส่วนหนึ่ง คือแบบน้องแบบรับความเครียดมาด้วยมันก็เลยเหมือนทำให้เกมของคือแง่คิดเกี่ยวกับเกมอะไรพวกนี้มันเปลี่ยนไปด้วยครับ ก็โอเค เป็นเกมที่ดีนะสำหรับผมเป็นเกมที่ดีมาก โอเคงั้นไว้เจอกันใหม่ใน ตอนที่มันมาเต็มแล้วเนาะ สำหรับเกมนี้ว่าผมจะซื้อมาเล่นนะถ้าราคาไม่แพงเกินไปโอเค ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ